ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ นะครับเนาะ ฟ้าครึ้มเมิดมื้อ แต่ก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าก็บึมบั่มบึมบั่มอยู่ อยากให้ฝนตกมาอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ตกครับ พาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของกบครับ ก็เอามาลงมาปล่อยวันที่ 2 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 21 เมษา เอามาปล่อยแต่ต้นเดือนไปแล้วครับ กำลังกินหัวอาหารพี่น้อง ก็รู้สึกว่าเริ่มสิตรงแน่แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังพากันกินหัวอาหารครับ เอาไว้บ่อดินข้างบนครับ บ่เอาไว้ในสา เปลี่ยนในการเลี้ยงใหม่พี่น้องเอ้ย ก็เอาผักกะโตมานะครับเนาะ ก็ขุดร่องน้อยๆ ก็เอาผ้ายางฮองจักหน่อย แล้วก็เปิดน้ำขึ้นมาใส่พี่น้อง กำลังจะส่ำ 2 นิ้วแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเขาว่ากินหัวอาหารดีอยู่พี่น้องเอ้ย กับอีกอย่างหนึ่งผมมักอยู่ครับ เขาบ่ค่อยกินกันไหมครับ เขาบ่ค่อยกัดกัน ปกติแต่กินเนาะครับเนาะ เอามาเลี้ยงนี่ ตัวใหญ่จะกัดตัวน้อยเด้ ตัวใหญ่จะกินตัวน้อยตัวนี้ แต่ว่าเอามาเลี้ยงรุ่นนี้ บ่ค่อยได้ยินเสียงกบน้อยกัดกันพี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกว่าดีอยู่ครับ ว่าทางเฮาก็ให้หัวอาหารอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเขากินอิ่มก็คือว่าเนาะครับเนาะ เขากินอิ่มเขาก็บ่มา เขาก็บ่กัดกัน กำลังจะตรงพี่น้องเอ้ย อย่าให้ฝนตกมาใส่ละครับ ถ้าฝนตกมาใส่ก็สิเอาปลามาลงแล้วพี่น้อง แต่ฝนก็บ่ตกให้พี่น้องเอ้ย ฮ้องบุมบั่มบุมบั่มอยู่ ผมก็มาปล่อยวันที่ 2 มื้อนี้ก็วันที่ 21 ก็ประมาณ 20 มื้อพอดีนะครับเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ การเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วครับ ย้านโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเอ้ย ผมก็ปล่อยน้ำขึ้นมาใส่แล้วครับ เอาผักกะโตอยู่สาของพี่น้องข้างๆ เอามาใส่ พอเปิดน้ำใส่ เขาก็ขึ้นนั่นแหละครับ หลังจากผักกะโตสิตายแล้ว ตายแล้ว ก็บ่หลายโตหรอกครับ เอามาปล่อยก็ 600 นะครับเนาะ ก็อยากสั่งนำเพิ่นอีกอยู่แหละครับ ก็รู้สึกว่าบ่เห็นค่อยเห็นกบน้อยตายเลยพี่น้อง เจ้านี่รู้สึกว่าดีอยู่ครับ แข็งแรงดีนะครับเนาะ กึ่งธรรมชาติล่ะพี่น้อง เลี้ยงกึ่งธรรมชาติ บ่อดิน เอาผักกะโตมาไว้แล้วก็เปิดน้ำให้เขา กำลังกินหัวอาหารอยู่ครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไปมันก็เพลินดีเนาะ นี่ก็ว่าการเลี้ยงในแนวจุดนี้มันก็ทำให้เฮาผ่อนคลายได้ดีเด้พี่น้อง กำลังพากันกินหัวอาหารอยู่ครับเนาะ ยามมื้อเช้าเปิดน้ำใส่ บ่ค่อยมีกลิ่นนี่ครับ บ่มีกลิ่นนี่ ก็เฮาใส่น้ำอยู่ตลอดนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่อดินมันจะบกไวครับ บกเฮาก็เปิดใส่ บกก็เปิดใส่ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาเลี้ยงแต่วันที่ 2 อะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 21 ได้ 20 มื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีครับ นี่เขาว่าความสุขของคนเฮานี่ ได้ทำงานสิ่งที่ชอบ มันก็มีความสุขละพี่น้องเอ้ย มาทักทายพี่น้องช่วงแลงๆ นะครับเนาะ กำลังให้หัวอาหารกบครับ มาเบิ่งกบกินหัวอาหารนะครับเนาะ จะได้เอามาลงอีกอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย เพลินดีพี่น้องเอ้ย กำลังพากันกิน หมู่หนึ่งอะพุ้น ขึ้นนอนอยู่เทิงผักกะโตแห้งนะครับเนาะ ว่าเอาผักกะโตแห้งเอามาให้ถ่าเขานอน เขาลี้ มื้อหนึ่งก็ออกมากิน ก็เปลี่ยนกันกินแหละครับ สลับสับเปลี่ยนกัน ไคแน่เขามากินกันพี่น้องเอ้ย